สวัสดีครับวันนี้นะครับ เป็นการต่อภาษีนะครับ ของรถยนต์นะครับระหว่างส่วนราชการกับส่วนราชการนะครับนั่นก็คือกระทรวงศึกษาธิการ นะครับทำหนังสือมาถึงกระทรวงคมนาคมนะครับหรือกรมขนส่งของเรานะครับที่ดูแล ทะเบียนเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ โอเคขั้นตอนแรกเราไปดูกันนะครับว่าเราต้องไปยื่นหนังสือที่ นะครับที่ไหนนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องมายื่นนะครับหนังสือที่งานบริหารทั่วไปครับ ครับ เจ้าหน้าที่ก็จะลงรับหนังสือให้นะครับเป็นหนังสือระหว่างส่วนราชการนะครับก็ต้องมีเลขลับ นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ลงนะครับเลขลับห้าแปดห้าสี่เรียบร้อยนะครับไปต่อที่สถานีต่อไป ขั้นตอนที่สองนะครับเราก็มายื่นนะครับหนังสือให้ฝ่ายตรวจสภาพรถนะครับ นี่ครับ โอเค เราก็ได้นะครับเอกสารเรียบร้อยเราก็รอตรวจสภาพรถแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปเป็นการคัดลอก เลขคัดซีนะครับเพื่อตรวจว่า จะตรงกับ ในเล่มไหมนะครับ โอเค
ไปรีอยู่ตรงนั้นเนาะ
นี่เลขคัดซีรถจะอยู่ตรงนี้นะครับรถ
มันแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ
อ่า อ่าแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะรู้เองนะครับแต่ละยี่ห้อจะอยู่ตรงไหน อันนี้คือความชำนาญของเจ้าหน้าที่นะ
เพราะว่ามันจะมีบอกในเอกสาร อันนี้เลขตัวรถนี่คือเลขคัสซี
อ๋อ ครับ
อยู่ที่หลังขวา
โอเคครับ
เลขเครื่องยี่ห้อนี่ชื่อเครื่องนี่เลขตัวเครื่องนี่
ครับ
นี่ตัวนี้อยู่ตรงไหนซ้ายเครื่อง
ครับ โอเคครับ
แต่เขาไม่บอกว่าจุดตรงไหนนะแค่บอกว่าด้านซ้ายเราก็ต้องไปหาเอง
โอเคครับ
ครับผม
ก็นี่จะอยู่ระหว่างล้อหลัง
อยู่หลังขวาครับหลังขวา
ส่องไฟกับหลังขวานะครับ
เพราะว่าผมมีซูม
เจ้าหน้าที่ก็จะแปะเลขคัดซีนะครับเข้ากับเอกสาร โอเคครับ
แล้วก็รอตรวจครับผม
ครับทำเป็นการจับบัตรคิวนะครับ
มันก็ไม่ตอบ
ต่อภาษีครับ
รถหลวง
ครับรถหลวง
อ่ะขอบคุณมาก แปลกมาก
แล้วก็มาฝ่ายทะเบียนรถนะครับ ก็ได้คิวหนึ่งสองหนึ่ง นะครับก็รอเขาเรียกก็ไปที่ รับชำระภาษีรถยนต์นะครับ
สอง หนึ่ง ที่ช่องบริการหนึ่งค่ะ
ครับ
เชิญหมายเลข บี สาม
ครับ ขอบคุณครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ห้า ขั้นตอนในการต่อภาษีนะครับ รถส่วนราชการนะครับ ผมก็รอคิวเหมือนประชาชนธรรมดานะ ไม่มีการใช้สิทธิ์เกี่ยวกับราชการเลยนะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่นะครับ ปีหน้านะครับ ก็เป็นงานพิเศษที่ได้ดูแลนะครับ ก็ทำเป็นปกติทุกปีอยู่แล้วนะครับ